สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันนี้เขาอันเขตฟริสลอนค่ะ The Tjeukemeer อันแอ่งน้ำใหญ่เด้อค่ะ แอ่งน้ำก็ใหญ่สุดลูกหูลูกตาเด้อจ้ะเด้อ Tjeukemeer.
Alles eh, dat ging zo mooi eigenlijk.
Ja, hè, netjes. อันนี้ก็สีน้ำมีนะแม่น้ำอันแอ่งน้ำใหญ่ค่ะ
Hier is nog hartstikke rustig.
Ja.
Dat is allemaal wel weer. Eh,
Ja, maar ze door de week, hè.
maar wij gaan ook daarheen, hè. Oh, daar ligt die rode.
มื้อนี้ก็ล่องเรือประมาณห้าชั่วโมงครึ่งค่ะ เอ้ยมาก็ได้สองชั่วโมงละจักหน่อยก็ข้ามอัน แอ่งน้ำเนาะทะเลสาบเนาะค่ะเนาะบ้านเราเพิ่นเอิ้นข้ามทะเลสาบไปแล้วก็ มันสิเข้าไปเป็นเมืองอันน้อยๆเพิ่นแต่ว่ามันน่าอยู่ค่ะเพิ่นเอิ้นฟริสลอนด์แม่น้ำเยอะขนาดเลยแถวนี้นะแล้วก็ถ้าไปหาที่จอดเรือค่ะ ก็อีกประมาณสามชั่วโมงกว่าพู้นเลยว่า อันนี้ก็มีแต่น้ำนะคะเนาะน้ำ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 แม่น้ำแอ่งน้ำทะเลสาบ สะโอนเพิ่นค่ะ Friesland is uh, is not north east นะ ออกอีสานตก อืมเอ่อ อันนี้ก็มาฮอดภาคอีสานของอันประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าภาคอีสานอยู่พีอันน้ำหลายหลายก็มีแต่แม่น้ำแอ่งน้ำ ทะเลสาบเนาะค่ะเนาะน้ำน้ำเยอะค่ะอีสานอยู่นี่อันภาคอีสานแถวเนเธอร์แลนด์นี่บ่คือภาคอีสานบ้านเราเด้ค่ะ สะโอนอันน้ำหลายขนาดเลย เขียวชอุ่มชุ่มชื่นค่ะเบิ่งเสียงแม่น้ำมัน อยู่นำเรืออันพี่นาดีทางหลังเอ้ยถ่ายให้เบิ่ง ปกติเพิ่นก็ยินเรือใบเด้อค่ะนำแอ่งน้ำทะเลสาบอันชุดชุด ชุกกะเมียเพิ่นเอิ้นเออ ยินอันพายเรือเนาะค่ะเนาะอัน แล่นเรือใบ แต่ว่าเอยล่องช่วงนี้มันเป็นช่วงของอันมันบ่แม่นวันหยุดน่ะค่ะ มันก็เลยเงียบแล้วมันยังเป็นอันอันนี้ก็หรือมันก็ถือว่าเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ ก็ยังบ่ฮอดบะอันเที่ยงซ้ำสิบเอ็ดโมงกว่าๆ แต่ว่านำแม่น้ำที่เอยล่องมาตอนเช้ามันมันหลายเด้อค่ะเรือหลายอยู่ เรือหลายหลาย เพราะว่ามันท่าเข้าอันสะพานปิดสะพานเปิดท่ากันเป็นหกเจ็ดคำต่ออัน ต่อแต่ละแถวก็เหลือหลายอยู่แต่ว่าอย่างว่าล่ะค่ะมันไปกันคนละที่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ทะเลสาบชุตเมียชุกกเมีย เมียนี่ก็คือแอ่งน้ำหรือว่าทะเลสาบบ้านเฮานะคะ อากาศดีดีมื้อนี้เย็นสบายสบาย เอ้าอันนี้ก็มาฮอดภาคอีสานอันแล้วแล้วเด้อจ้ะเด้อภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของเนเธอร์แลนด์แล้วจ้า อันคิดว่าสิมื้อนี้สิค้างคืนอยู่ท่าเรืออีกคืนหนึ่งแล้วก็เดินทางขึ้นไปต่ออีกจังหวัดหนึ่งค่ะ อ่ะวันนี้ก็ส่ำนี้บ่นะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ